Shawty, I been living fast. La la, she hella bad. I'ma hit it one shotty, I won't hit it back. Do the dash, new Balenciaga got a bag, get it back. Pedal to the gas, shawty, I been living fast. What you mean, what you
โอเคก็ขอทำความสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Sixman นะครับผม เอ่อวันนี้ผมก็จะมาส่งเกงปีกนกฟ้านะทุกคน คือทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ อ่า ไหนวะ กิจกรรม นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่ เอากิจกรรมที่ไหนนี่ นี่นะครับ เกงปีกนกสีฟ้านะ เฮ้ย จะหมดกี่เพชรคนดู โอเค ผมก็ได้สุ่มหินนำโชคไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะกดแบบธรรมดาใส่เก้าเพชรไปดูก่อน ปิดการแจ้งเตือนไปเลย เฮ้ย อุ้ย ได้กระเป๋านะทุกคน โอ้โห ใส่เก้าเพชรก็ได้กระเป๋ามาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะใช้หินนำโชค เฮ้ย อะไรนี่ เอพอร์ตมาก โอ้โห อะไรเนี่ย ห้าสิบเก้าเพชรไม่ได้ โอกาสมากอะไรเนี่ย ชื่อโอกาสปานกลางเหรอ โอกาสน้อยดูดิ เฮ้ย ได้ skin สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวมาโชว์ดิ โอกาสน้อย กดไป โห ได้อาหารสัตว์มา โอกาสปานกลาง โอกาสปานกลาง กดอีกห้าสิบเก้าเพชรไป โอ้โห ได้ skin ลูกซอง เอ๊ะ กล่องสุ่ม โอกาสน้อยดูดิ โอกาสน้อยก็ไม่ได้นะคุณ โอกาสปานกลาง โอ้โห ได้สัตว์เลี้ยง skin สัตว์เลี้ยง เฮ้ย มันจะได้ปะเนี่ย อีกห้าสิบเก้าเพชรไป โอ้โห ไม่ได้ โอกาสน้อย โอ้โห ได้ skin รถ ทุกคนมันจะได้ปะเนี่ย หมดหกร้อยเพชรแล้วนะ ทุกคนตอนเนี้ย โอกาสปานกลาง โอ้โห ไม่ได้ เกลือ เกลือล้วนนะคนดู นี่ skin รถมาอีกเลย โอกาสมาก เฮ้ย โอ้โห โอกาสมาก โอ้โห ได้อะไรมาเนี่ย กล่องศพ โห เกลือเตอะเลยนะ เฮ้ย ได้อะไรมาเนี่ย สเก็ตบอร์ด เฮ้ย แอร์พอร์ต โอกาสน้อย โอกาสปานกลางไป ไม่ได้ โอกาสน้อย อุ้ย ได้เสื้อนะคนดู เสื้ออะไรเนี่ย ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ <laughs> โอเค ไปต่อ โอกาสน้อย โอ้ มีแต่โอกาสน้อย ได้แต่ของเกลือมา คนดู โอ้ ได้รองเท้าอะไรเนี่ย โอ้โหปานกลาง โอ้โหคนดู หมดพันกว่าเพชรแล้วเนี่ย ปานกลางอีกแล้วเหรอ อุ้ย ได้มาแล้วนะกว่าจะได้ <laughs> นี่หมดถือว่าไม่เกินเท่าไหร่นะ แต่ก็คุ้มอยู่นะทุกคนได้ปีกนกสีฟ้ามา เดี๋ยวเราไปใส่กันดูดิ มันจะหล่อเท่แค่ไหน คิดทุกคนโคตรเท่เอาดูหมวก นี่วัยรุ่นเป็นไง โคตรหล่อโคตรเท่ โอเคครับก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
Shawty, I been living fast. La la, she hella bad. I might hit it one shotty, I won't hit it back. Do the dash, new Balenciaga got a bag, get it back. Pedal to the gas, shawty, I been living fast. What you mean, what you